สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อทองศุข วัดโตนดหลวง รุ่น2หรือเสื้อเกราะเมืองเพชร เป็นเหรียญสุดยอดนิยมในวงการพระเครื่อง สร้างปี 2498 เพื่อฉลองงานฉลองกุฏิด้านบนจะเขียนว่าหลวงพ่อทองศุข อินทโชโต ให้สังเกตนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าอิติดนะครับ คือสระอิจะไปติดขอบด้านบนนะครับเหรียญรุ่นนี้แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ หน้าคล้ายหลวงพ่อมาก ให้สังเกตชัดๆนะครับ เหรียญแท้แกะได้คมมากนะครับ จะเห็นเม็ดตาเลยนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เม็ดไข่ปลาซูมไม่เห็นเม็ดตาชัดๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณช่างนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ เป็นเม็ดไข่ปลา เหมือนดั่งท่านมีชีวิตเลยนะครับส่องกล้องจะเห็นชัดเลยนะครับ เป็นเม็ดเล็กมากนะครับ ของเก๊ไปแกะพิมพ์จะไม่ติดนะครับ เป็นเม็ดไข่ปลาเล็กๆนะครับ ถือเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ไว้พิจารณา ด้านหลังนะครับ จะเขียนว่าที่ระลึกในงานฉลองกุฏิ มียันนะครับ ด้านหลัง เป็นสายของวัดโตนดหลวง ด้านล่างเขียนว่าวัดโตนดหลวง 2498 จะเห็นเนื้อโลหะนะครับ มีความเก่านะครับ ถือเป็นเหรียญ ยอดนิยมของจังหวัดเพชรบุรีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ปัจจุบันมีราคาสูงมากนะครับ มีการทำปลอมกันเยอะมากนะครับ ต้องขอบคุณช่างเลยนะครับ แกะเม็ดตาได้ลึก คมชัดมากนะครับ ดั่งหลวงพ่อมีชีวิตเลยนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ เพราะเม็ดตาจะเล็กมาก พวกที่เขาไปถอดพิมพ์นะครับ ส่วนมากเม็ดตานี่จะไม่ติดนะครับ ขยายให้ดูชัดๆเลยนะครับ มีทั้งสองข้างนะครับ เหรียญนี้ก็มีนะครับ ถือเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ ต้องคำนึงถึงนะครับ เหรียญสร้าง เมื่อปี 2498 นะครับ เนื้อโลหะจะต้องเก่าตามอายุนะครับ เหรียญนี้แกะพิมพ์ ใบหน้าได้คล้ายคลึงใบหน้าหลวงพ่อมาก มีความคมชัดราวท่านมีชีวิต ประกอบกับ เป็นเหรียญประสบการณ์ ที่มีพุทธคุณในด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดเป็นเลิศ จึงเป็นที่แสวงหา ของลูกศิษย์อย่างมาก จึงได้มีการทำปลอม เหรียญรุ่นนี้เยอะมาก ให้สังเกตนะครับ ที่ดวงตานะครับ จะมีเม็ดตา เป็นเม็ดไข่ปลาเล็กมากนะครับ ช่างได้ทำตำหนิไว้เป็นตำหนิสำคัญนะครับ พวกของเก๊นะครับ เอาไปถอดพิมพ์จะไม่ติดนะครับ ถือเป็นเหรียญราคาสูง และเป็นเหรียญยอดนิยม อันดับต้นๆของจังหวัดเพชรบุรี อีกหนึ่งเหรียญ วันนี้ก็พามาชม เหรียญเสื้อเกราะเมืองเพชร หลวงพ่อทองศุข วัดโตนดหลวง จังหวัดเพชรบุรี เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ